นายอุเทนหาแก้วรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีและแพทย์หญิงสุรีรัตน์วัชรสุวรรณเสรีอายุรแพทย์โรคติดเชื้อโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีร่วมกันแถลงข่าวสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดอุดรธานีวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายซึ่งเป็นตัวเลขที่มากกว่าทุกวันที่ผ่านมาค่ะโดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นมาอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ราย มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง หนึ่งร้อย ราย เป็นการติดเชื้อในจังหวัด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราย เป็นการติดเชื้อจากนอกพื้นที่อีก หนึ่ง รายค่ะ ผู้ติดเชื้อที่รับการรักษาอยู่ขณะนี้มีจำนวน ห้าร้อยห้าสิบหก ราย ผู้ป่วยที่รักษาหายได้กลับบ้านวันนี้มีจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด ราย ยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสองร้อยสิบสาม ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ราย และวันนี้ค่ะไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมของจังหวัดอุดรธานีอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ราย โดยในช่วงปีใหม่ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดมากถึง เก้าสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้ติดเชื้อนอกจังหวัดมีเพียง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเกิดจากการสังสรรค์กันในช่วงปีใหม่ จนนำไปสู่การแพร่เชื้อในครอบครัว จนทำให้ตัวเลขสูงขึ้นและจากที่สบคประกาศให้พื้นที่สีฟ้าหรือพื้นที่การท่องเที่ยว สามารถดื่มสุราในร้านอาหารได้ถึง ห้าทุ่ม แต่ต้องเป็นร้านที่ผ่านมาตรฐานชาพลัส หรือ COVID Free Setting เท่านั้น ในส่วนของจังหวัดอุดรธานีก็มี หก อำเภอที่อยู่ในพื้นที่การท่องเที่ยวค่ะ แต่ผ่านเกณฑ์มีเพียงอำเภอเมืองพื้นที่เดียวเท่านั้น โดยปัจจุบันยังให้ดื่มสุราได้ในร้านอาหารนะคะ ได้ถึง สามทุ่มหรือ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาเท่านั้น ยังไม่มีการขยายเวลาแต่อย่างใดค่ะ เนื่องจากยังพบการติดเชื้อในพื้นที่จำนวนมากอยู่ค่ะ